สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผม ก็ อากาศดีมากครับเย็นมากครับผมวันนี้ไม่มีแดด สักนิดเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับผม พี่ฟิล์มก็มานอนเล่นนะครับ แต่ว่าไม่มีแดดนะครับก็เลยนอนได้ครับวันนี้ โอ้โห ลมเย็นสบายครับนอนกับแพนด้าแล้วก็ถุงเพชรนะครับผม
ไปลงไป
ไหนสุพรรษาไม่เห็นมานอนด้วยเลย โอ้มาแล้วครับพูดถึงปุ๊บมาเลยปั๊บโอ้โห พูดถึงปุ๊บมาปั๊บครับผม โอ้โอ้แพนด้าหวงครับแพนด้าหวง โอ้สุพรรษามาครับ
เย้ ห่วย
<laughs> สา
สา
โอ้โห สุพรรษามาแล้วครับพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับผม โอ้โห
เย้
แพนด้า <laughs> แพนด้าก็หวงพี่ฟิล์มครับสุพรรษาก็หวงครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้หวงพี่ฟิล์มใหญ่เลยครับผม
มามามาลงมา
วันนี้คุณพ่อไม่อยู่นะครับ พ่อไปทำธุระครับ โอ้อ้าว
อ้าวอยากกินขนม
อยากกินขนมกับพี่ปาล์ม โหอยากกินขนมกับพี่ปาล์มครับ หนีพี่ฟิล์มมากินขนมเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
กินเป็นไหมล่ะ สงสัยที่ว่าเป็นกล้วยครับผมเพราะว่าขนมเป็นสีเหลืองครับ
เอา อะไรนู่นกับพี่ฟิล์ม
โอ้พี่ปาล์มไม่หนีครับ กินเป็นไหมล่ะ มันไม่ใช่กล้วยนะ โอ้อยากกินครับอยากกิน โอ้อยากกิน <laughs> อยากกินครับผม
ฮีโร่
อยากกินอะไรขนาดนั้นล่ะโอ้
โอ้ย
โห โอ้ ขอกินใหญ่เลยครับผม ซีนินฮีโร่ก็อยากกินด้วยครับโอ้มากันเพียบเลยครับผมดูครับ เยอะแยะกันเลยครับ โอ้ทั้งน้องหมาทั้งน้องช้างครับผม กินกันใหญ่เลยครับ ดูครับโอ้
โอ้ยกินหัวสีนินแล้ว
<laughs> โอ้โห โอ้โหครับ ดูครับ ทั้งน้องหมาทั้งน้องช้างครับผมเข้ากันได้ดีครับ เข้ากันได้ดีครับผม
เอ๊ะ
ขนมเรา10 บาท 20
เย้
โอ้โหเฮฮากันมากครับวันนี้
เข้าตาไหน
โอ้
อาปากลูก
โห
โอ้อร่อยอร่อย ป๊อปคอร์น
โอ้โหป๊อปคอร์นครับ ปักคอนบ่ฟิล์ม
ป๊อปคอร์นค่ะ
<laughs> ป๊อปคอร์นครับผม เย้แพนด้านี่เนาะ
เอ้ย แพนด้า
นิสัยไม่ดีเลย อย่ากัดน้องสุพรรษาสิ แพนด้าเป็นพี่สุพรรษานะครับผม
ปัญหาอะไร
<laughs> เพราะว่า เฮ้ยสุพรรษาเป็นพี่เนาะ เรื่องแพนด้าปะ แพนด้าประมาณ8 ปีนะครับ แต่ว่าสุพรรษา6 ปี
แปดอะไรสี
ใช่ปะ <laughs> แพนด้าเป็นน้องครับผม
เยอะเยอะเยอะสีนี้ขึ้นมาแล้วไหม
แพนด้าแค่4 ปีนะครับ แต่ว่าสุพรรษา
ลงไปเน้น
6 ปีนะครับผม
หนูอะ
<laughs> ขออภัยด้วยนะครับ
สามันไม่กล้ามามานี่มาสามาลูกมา
เซเนนนี่เป็นน้องสุดนะครับผม
สีนินลงไปลูก
อ้าว
นินลงไป
แล้วโซ่มาเล่นอะไรอีกแล้วนะหนู
มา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 กินนมมา
ตอนเช้าก็ไปเล่นเชือกโคนครับ
กินนมเร็ว
อย่าไปเล่นโซ่อีกนะ
มากินนมมาลูกมา
ไปนู่นอีกแล้วจะไปไหนเยอะนั่น
นี่มานี่
มานี่มานี่มานี่ โอ้โหดูน้องหมาครับกินกันใหญ่เลยครับ กินกันใหญ่เลยครับผมน้องหมา ทั้งหมาทั้งช้างครับ โอ้
เอาถุงรั่วบ่
ถุงรั่ว โอ้โหครับดูครับ แย่งกันกินป๊อปคอร์นครับผม
อ้าวถุงรั่ว
สุพรรษาก็กินใหญ่เลยครับ
อ้าวถุงรั่ว
กินกันใหญ่เลยครับผม
หมดแล้วลูก
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วป้าไปเดินเล่นหน่อยสักนิดสักหน่อยมา
ไปเดินเล่นดีกว่าโอ้มา
น้องหมาก็เพียบเลยครับน้องช้างก็ แย่งกินครับผม
ไป ล้างมือก่อน
วันนี้ฝนตกมาเกือบทั้งวันนะครับครึ่งวันเลยครับ เมื่อวานก็ตกตั้งแต่ เช้าจนถึง ดึกครับ ถึงดึกไม่พอครับข้ามวันปีครับผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้คุณตามาแล้วฟิล์มไปดักคุณตากันดีกว่าไป โอ้โหเร็ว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  โอ้ครับคุณตามานะครับผมเดี๋ยว เราจะไปดักคุณตาไว้นะครับไปเร็ว รีบดักไว้ โอ้ได้ยินเสียงมาแว่วๆแล้วครับ ได้ยินเสียงครับโอ้แพนด้าวิ่งชนขา เดี๋ยวเราจะพาสุพรรษาไปดัก หน้ารถคุณตาไว้นะครับ โอ้ จริงๆนะครับผม คุณตาจริงๆด้วยครับมาแล้วครับ โอ้พี่ฟิล์มรีบไปดักไว้ก่อนเลยครับ โอ้คุณยายมาพร้อมเลยครับผม ดักครับดักครับ โอ้ ดักไปเลย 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 ดักเลย โอ้เขาจำได้นะครับผม ดักไปเลยเอ้า ดมครับ จับใหญ่เลยครับผม ดักไปเลยครับไม่ให้ไป หนูให้ไปหรอกเอ้า เอ้า โอ้โห
อะไรอยู่ ฮะ ไปไหน ฮะ
ดูเสียงท่อดังมากครับ โอ้โห
จ้า
สุพรรษาวนเต็มรถเลยครับ
นายเป็นราเยอะน่าเลย
นี่อยู่นี่นี่ไปปล่อยให้ตาไปไปดักโรงเรียนต่อดีกว่าไป ดักโรงเรียนต่อดักโรงเรียนต่อ โรงเรียนมาแล้ว ดัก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 
อะไร
ดักโรงเรียนไว้เร็วดักไว้เออดักเออ โอ้โหนี่สุพรรษาจอมปวนครับ ดักหมดเลยครับ
อะไรอะไร
เมื่อกี้ปล่อยคุณตาไปแล้วครับผมนี่มาดักโรงเรียนต่อครับ
ไม่ไปไม่ไปเหรอ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
โอ้จับกินเหรอ
เจ้าถิ่นครับไม่ให้ไปครับ ไปไหนมาครับ
ขึ้นรถเหรอ ขึ้นรถไหม
ไปไหนมา
สวัสดีครับ ไป เล่นมาครับ เอาก็ไม่เล่นจริงๆเนาะไปหาสายคลิปมา ดูคนตายทำอะไรเยอะ
ก็จะยกรถโรงเรียนหรือเปล่าครับ
ฮะ ทำอะไร ฮะ ทำอะไรอยู่ไปจับรถด้วยเหรอ
ไปเล่นดีกว่าไป
ไปโรงเรียนไปแล้วครับผม
แล้ว
แล้ว น้องหมามาตาม3ตัวนะครับ ไปแล้วครับผมถนนแฉะมากครับ ถนนแฉะมากเลย
เออ เออ
สา
แน่
สาเอ้ย ดูทำดิ ชอบไป หักต้นกล้วยโรงเรียนเล่นครับผม สา ไปแล้วครับ สองพี่น้อง เออ สา สา <laughs> มันสาชอบปวนจริงนะครับผม เห็นอะไรไม่ได้ครับจับหมดอ้าวเห็นอีกแล้วดู ดูครับ สานี่เนาะโอ้ เออลื่น <laughs> เฟรมเอาอีกแล้ว สากล้วยขมวดวีวันนี้แหละนะ โอ้กินกล้วยดิบอีก โอ้พี่ฟิล์มหนีแล้วเด้อเอื้อเอื้อ โอ้โหตามหาพี่ฟิล์มครับ พี่ฟิล์มหาย <laughs> มัวแต่กินนี่แหละดูครับกินกล้วยดิบครับผม ไม่ฝาดปากบ่นี่ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ